สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ วันนี้มาดามหน่อยติดตามกันต่อค่ะพี่น้องค่ะถือว่าเป็นห่วงแล้วกันน่าห่วงแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อจุดแตกหักสปิริตลุงป้า เงินประกันหลักแสนสองรถตู้ จับตาดูน่าห่วงค่ะพี่น้องคะตามที่ขึ้นหัวข้อก็ถือว่าชัดเจน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นว่ามาดามหน่อยห่วงก็แล้วกัน ห่วงอาจจะมีการจุดแตกหักเกิดขึ้น อย่างที่เราเห็นนะพี่น้องเนาะอย่างที่เราเห็นที่คุณอัจฉริยะเขาออกมาเมื่อหลายวันที่แล้ว หลายวันที่แล้วคุณอัจฉริยะออกมาคุณอัดออกมาบอกว่าอาทิตย์หน้าจับตาดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าที่กกอกอาจจะมีการสองรถตู้ก็ว่าได้ แต่เราก็ตีความไปว่าน่าจะเกี่ยวกับป่าไม้นั่นแหละค่ะพี่น้องคะการตัดไม้อันที่ยูทูบเบอร์ข้างกายลุงพลอยู่ในคลิปทุกคนถ้าสองรถตู้นี่ก็น่าจะใช่เหตุการณ์นั้นแหละค่ะพี่น้องคะอันนี้คือเราเดาเอาเพราะว่าไม่มีคำตอบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ากับการที่สองรถตู้นี่ก็คือกรณีคดีอะไรยังไงออกหมายเรียกอะไรยังไงหรือเปล่าเราไม่รู้แต่เราก็เดาเอาแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิ่งที่สองรถตู้นี่น่าจะเป็นการที่บุคคลอยู่ในคลิปของยูทูบเบอร์หลายๆช่องข้างกายลุงพลที่ทำการช่วยกันในวันที่ลุงพลตัดต้นไม้แผ้วถาง ไม้ของป่าสงวนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็คือตามตามความเป็นจริงแล้วเป็นเป็นการตัดมงตัดไม้ทำลายป่าของป่าสงวนตามความเป็นจริงก็ผิดอยู่แล้วแล้วทำไมมาดามหน่อยหยิบยกมาก็ถือว่าเป็นห่วงกันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ เรามาเล่าคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันก่อนที่มันจะเกิดเรื่องแล้วพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือมีความคิดมีไอเดีย มาดามหน่อยมีไอเดียอยากจะมาเล่าก็ถือว่าเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันกรณีเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วลุงพลก็คือโดนหมายเรียกไปสภ.กกตูมที่ป่าไม้ลงนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแล้วก็มีการพูดคุยกันมีการเห็นในช่องอ่ายูช่องดังเขาถ่ายทอดมาอ่าผ่านผ่านกระจกในห้องประชุมนั้นบอกว่ามีการอ่านเอกสารนั้นแล้วก็ลุงพลได้รับทราบข้อหานั่นแหละค่ะพี่น้องคะเราคิดว่าอย่างนั้นมีการอ่านแล้วก็มีการเซ็นกำกับหลังจากนั้นแล้วเขาก็เรียกป้าแตนเข้าไปอีกห้องหนึ่งเพื่อที่จะไปจ่ายเงินประกันตัวนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเอาง่ายๆเนาะประกันตัว หนึ่งแสน บาทออกมาแล้วก็มาเผยบอกว่าโอเคมีการประกัน หนึ่งแสน บาทก็คือแจ้งข้อหาประมาณว่าป่าไม้ต้นไม้อะไรทำนองตัดไม้เอ่อประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะคร่าวๆก็คือมีการเสียเงินประกัน หนึ่งแสน <coughs> มันก็มันก็เป็นการที่จะสืบเนื่องต่อมาอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะอาจจะเป็นการจุดแตกหักต่อมาก็ได้ที่น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงที่คุณอัดเขาบอกว่ามีสองรถตู้ก็น่าจะเป็น ร่วม ยี่สิบ คนได้อย่างที่ว่า สิบแปด สิบเก้า คน ยี่สิบ คน ยี่สิบ กว่าคนก็ว่าได้แล้วแต่เขาจะเชิญใครไปบ้างก็คือมีหมายเรียกไปนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะให้มาให้ปากคำอย่างที่ว่าถ้าเขาเอาผิดเราก็ไม่รู้ว่าข้อไหนข้อไหนในสิ่งที่ผู้สมรู้ร่วมคิดหรือผู้ช่วยอะไรอย่างนั้นเราก็ไม่รู้ก็จะมีการประกันตัวละค่ะพี่น้องคะประกันในกรณีเดียวกันกับลุงพลโดนอาจจะเป็นแสนหรือไม่แสนเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มาดามน่ะก็มองไว้เป็นกลมๆเอาหลักแสนมาเพราะว่าเห็นลุงพลจ่ายไปแล้วหลักแสนเราเอาตรงนี้มาคุยแต่ที่น่าเป็นห่วงค่ะพี่น้องคะทำไมถึงหยิบยกมาเล่าแต่ที่น่าเป็นห่วงว่าลุงป้าจะมีสปิริตไหมนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเราแยกแยะออกเป็นสองอย่างกันแล้วกันอย่างที่หนึ่งก็คือกรณียี่สิบคนเอาละตีตัวเลขกลมๆกรณียี่สิบคนถ้าไปในคดีนี้ที่รถตู้สองคันอย่างที่ว่ายี่สิบคนถ้าเจอแบบเดียวกันกับลุงพลแจ้งข้อหาว่าโอเคเป็นการแผ้วถางบุกรุกป่าไม้ร่วมกันทำอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าเจอก็จะมีการแน่นอนละมีเงินประกันแต่คำว่าเงินประกันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่อะไรยังไงแล้วก็จะแยกออกมาสองกรณีกรณีที่ยูทูบเบอร์ที่ถ่ายทำตรงนั้นที่เขามีรายได้ดีที่มีผู้คนติดตามเขาเยอะมีรายได้จากการสร้างรายได้จาก YouTube โอเคเงินหลักแสนเอาตัวเลขกลมๆนะพี่น้องเพราะว่าเราเองไม่รู้เพราะว่ามันเห็นแค่ ลุงพลจ่ายไปหนึ่งแสนเราก็ยังว่าแต่การที่สมรู้ร่วมคิดมันอาจจะไม่ถึงแสนอาจจะน้อยลงแต่ก็มันก็ถือว่าเป็นเงินสำหรับสองกรณีกรณีคนที่มีเงินคนที่มีรายได้จาก YouTube คนที่มีเงินก็ถือว่าไม่ถือว่าลำบากหรอกค่ะก็ก็ถ้ามีการเสียค่าจับค่าปรับ ค่าประกันเขาก็คงจะเสียด้วยตัวเขาเองโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรแต่มาดามหน่อยจะยกมาก็คือกรณีที่สองกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาอย่างที่ว่ายูทูบเบอร์ทุกคนไปทำงานอยู่ที่นั่นไม่ได้หมายถึงว่ามีรายได้ดีทุกคนเสมอไปบางคนมีผู้ติดตามน้อยเขาก็มีรายได้น้อยหรือบางคนที่เขาบอกว่าเขาอาจจะ หนึ่งละรู้เท่าไม่ถึงการอย่างที่ว่าก็คือไปช่วยไปจับไปทำไปลากไปจูงช่วยลุงนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมันก็เลยเป็นประการพ่วงไปเพราะว่าในคลิปก็คือคลิปจากยูทูบเบอร์กันเองนั่นแหละถ่ายเขาก็เลยมาเป็นหลักฐานและที่สำคัญก็คือคนที่มีชื่อในนั้นก็คือออกจากคนที่อยู่ในคลิปนั่นแหละค่ะแล้วคราวนี้ปัญหามันก็จะเกิดว่าถ้ามีการโดนจับโดนปรับโดนใส่ข้อไอ้ข้อเรียกร้องไป มันก็จะกลายเป็นว่ามีการถ้าตั้งตั้งข้อหาก็จะมีการเสียค่าปรับแต่คราวนี้เสียค่าปรับไม่ว่าจะเป็นหมื่นสองหมื่นเป็นห้าหมื่นเป็นแสนเหมือนลุงพลหรือเปล่าเราก็ไม่รู้มันเป็นกรณีไปว่าใครทำมากทำน้อยอะไรหรือเปล่าอันนี้หลักกฎหมายเราไม่รู้ว่าเขาจะตั้งข้อหาอะไรแต่ที่แน่ๆมันน่าจะมีการประกันตัวละค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อย ที่ขึ้นหัวข้อว่าสปิริตลุงป้าเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าลุงป้าจะช่วยเขาไหม คนที่มีเงินคนที่เป็นช่องใหญ่ก็คงจะไม่ลำบากเพราะว่าคิดว่าเขามีรายได้จาก YouTube อยู่แล้วแต่มันก็เสียความรู้สึกอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องคะถ้าเราพูดเป็นกลางๆแต่คนที่เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นที่ไม่มีเงินล่ะชาวบ้านเราธรรมดาที่เข้าไปตรงนั้นไปเพื่อที่จะสร้างรายได้กับ YouTube อย่างที่ว่าเห็นคนนั้นพูดคนนี้พูดเห็นคนนั้นทำก็มีรายได้เขาก็เข้าไปเผอิญไปพ่วงในนั้นพอดีมันก็เลยกลายเป็นว่า ติดร่างแหไปด้วยก็เลยกลายเป็นต้องมีการเสียค่าประกันอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือที่มาที่ไปมันจะเป็นการจับตาดูว่ามีการแตกหักหรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่น่าห่วงอยู่นะพี่น้องนะเพราะว่าถ้าเป็นกรณีที่เขาไม่มีเงินประกันแล้วลุงป้าจะช่วยเขาไหมพูดตามความเป็นจริงถึงเขาจะไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นแต่ก็คือเขาช่วยลุงป้าลุงป้ามีเงินพูดตามจริงแต่โอเคไอ้พอไม่พอเราไม่รู้แต่มันก็อยู่ที่การแสดงสปิริตว่าลุงพลป้าแตนจะช่วยเขาหรือเปล่านั่นคือปัญหาแต่ถ้าช่วยก็คือจบไปช่วยอาจจะห้าสิบ ห้าสิบอย่างนี้ก็โอเคก็ว่าไปก็ถือว่าได้ช่วยอยู่ช่วยมากช่วยน้อยก็ถือว่าได้ช่วยก็คงจะไม่เป็นการจุดแตกหักหรอกค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้ากรณีที่ไม่ช่วยเลยไม่สนใจเลยนั่นคือสิ่งที่มาดามหน่อยมองต่อไปก็จะเป็นการเป็นการที่เป็นจุดแตกหักล่ะค่ะ ขณะเดียวกันค่ะพี่น้องค่ะขณะเดียวกันอาทิตย์หน้าเราก็จับตาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสิ่งที่เราอย่างมาดามหน่อยให้คำว่าน่าห่วงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะว่าอะไรหนึ่งในนั้นหลายคนในนั้นหลายคนในคลิปเอาเอาตัวเลขกลมๆก็คือยี่สิบคนที่อยู่ในคลิปที่บอกว่าสองรถตู้ น่าจะบางส่วนไม่มีเงินเสียค่าประกันมาดามหน่อยก็ยังคิดแบบนี้เพราะบางคนก็ไม่มีเงินไม่มีทองอะไรยังไงแต่ถ้าถ้าลุงพลไม่ช่วยมันก็จะกลายเป็นปัญหาพอกลายเป็นปัญหาแล้วทำยังไงคะ พอหลังจากที่เสร็จสิ้นเรื่องที่โอเคอาจจะโดนหมายลงหมายเรียกตรงนั้นเสร็จสิ้นออกมาแล้วไอ้ไอ้ไอ้กรณีรถตู้สองคัน <coughs> กลับออกมาแล้วมันก็จะเป็นการที่ว่าขัดแย้งกันแตกแยกแตกหักนั่นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือที่มาที่ไปคราวนี้ยูทูบเบอร์ก็จะมีการเผยเรื่องนู่นเรื่องนี้ก็จะเป็นการอินุงตุงนางไปมากมายใหญ่โตเลยนั่นคือสิ่งที่มาดามหน่อยน่าน่าเป็นห่วงเราก็มาติดตามดูล่ะค่ะพี่น้องค่ะว่าเอากรณีที่ <coughs> ถ้าหลายคนหลายคนที่ไปในนั้นไม่มีเงินสมมุตินะไม่มีเงินหรือขอความช่วยเหลือจากลุงพลป้าแตนว่าช่วยหน่อยเพราะว่าเราก็ไม่มีเงินถ้ามีการโดนจับโดนปรับก็ต้องมีการประกันอะไรยังไงถ้าเขาไม่มีเงินขอความช่วยเหลือแต่ถ้าลุงพล ปฏิเสธทันทีป้าลุงปฏิเสธทันทีนั่นคือที่มาที่ไปการถอยห่างของยูทูบเบอร์การถอยห่างของยูทูบเบอร์การที่เขาไปคุกคีตรงนั้นอาจจะนานอาจจะไม่นานอะไรยังไงเขาไปเห็นก็กลายกลายเป็นว่าโอเคจะมาเผยกันและนั่นคือสิ่งที่น่าเป็นห่วงจุดแตกหักก็จะเกิดขึ้นตามมาปัญหาก็จะตามมาสิ่งสิ่งที่สำคัญก็คือมันต้องมีอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องขาถ้าเกิดว่าอาทิตย์หน้ายี่สิบคน ตัวเลขกลมๆ ยี่สิบ คนที่เข้าไปตามรถตู้อย่างที่คุณอาจพูดถ้ามันเป็นจริงค่ะพี่น้องคะนั่นแหละคือสิ่งที่มันก็คงจะไม่ไม่จบง่ายๆจะมีการยืดเยื้อจะมีการแชร์กันไปมาจะมีการที่ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่กับการที่มีอะไรที่ลุงพลทำก็จะเป็นการเปิดเผยขึ้นมากขึ้นกาดแตกหักมากขึ้นนี่มันก็จะย้อนไปกับที่หมอปลาพูดอย่างที่ว่าก่อนหน้านั้นหมอปลาบอกว่ายูทูบเบอร์ที่อยู่บริเวณนั้นคิดหรือว่าเขาดีกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาหวังดีเขารักคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขา protect เขาปกป้องคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้นี่แหละสิ่งที่เราจะเห็นต่อไปนี่ก็คือถ้ามีอาการว่าเกี่ยวกับ ผู้คนอยู่ในคลิปเกี่ยวกับตัดต้นไม้ลากจูงต้นไม้แผ้วถางอะไรถ้ามีการออกหมายจงหมายจับหมายเรียกไปแล้วก็มีการเสียค่าประกันแต่เงินประกันอาจจะเป็นปัญหาเงินนี่แหละค่ะจะทำให้เป็นตัวแตกหักทำให้เกิดปัญหาต่างๆได้นี่คือสิ่งที่มาดามหน่อยหยิบยกมาเราก็รอดูค่ะพี่น้องค่ะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงอาทิตย์หน้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นห่วงอยู่อยู่แล้วกันแต่เราก็จะเห็นการแสดงสปิริตเพราะว่าหลายคนหลายมุมมองอาจจะออกมาเผยออกจากออกมาเพื่อที่จะพูดนู่นพูดนี่ใส่ร้ายป้ายสีกันหรือมาเผยความจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างที่อยู่กกอก ระหว่างที่ติดตามลุงพลอยู่อะไรยังไงก็จะการการเป็นเผยเหมือนบูมน้อยออกมาแล้วก็จะมีการเอาความจริงมาเปิดเผยอะไรยังไงมันก็จะมีต่อมาเราก็รอดูอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้องคะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงโอเคอันนี้หยิบยกมาหอมปากหอมคออีกประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอย่างที่เก่าเวลาเดิมเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงประเทศสวีเดนก็คือห้าโมงแลงประเทศไทยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาดามเราจะทำการไลฟ์สดเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งตรงนั้นขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ